สวัสดีอีกครั้งค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่ 8 เรื่องระบบความหมายกันนะคะ ความหมายเป็นองค์ประกอบสำคัญส่วนหนึ่งของภาษา นอกเหนือจากเสียง นะคะคำ และประโยคนะคะ ในการศึกษาภาษาศาสตร์ วิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับความหมายเรียกว่าอรรถศาสตร์หรือ semantics ค่ะ นะคะ semantics ระบบความหมาย นิยาม และความสำคัญ ความหมายคืออะไร มีความสำคัญอย่างไรต่อการศึกษาภาษา ภาษานั้นไม่ได้มีแต่โครงสร้างด้านเสียง คำ หรือ ประโยคเท่านั้นนะคะ แต่ในทุกองค์ประกอบต่างมีความหมาย เป็นส่วนประกอบสำคัญ เช่น ใน องค์ประกอบของระดับเสียง เมื่อเวลาที่เราต้องการสั่ง ตำหนิ ขอร้อง เราจะใช้ลักษณะน้ำเสียงที่ต่างกัน จริงไหมคะ นะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่สัมพันธ์กับความหมายด้วย เพราะลักษณะน้ำเสียงที่ต่างกันนั้น บ่งบอกความหมายที่ต่างกันด้วยนะคะ ในการศึกษาความหมาย ผู้ที่ศึกษาความหมายจำต้อง เข้าใจถึงความสำคัญและความ สัมพันธ์ ของความหมาย <coughs> ขอโทษค่ะ ในภาษาระดับต่างๆ ตลอดทั้งเข้าใจวิธีอธิบายความหมายในภาษาระดับต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งได้แก่ระดับข้อความ ระดับประโยค ระดับคำ จนถึงหน่วยย่อยที่สุดคือระดับเสียงนะคะ อรรถศาสตร์นะคะ เป็นสาขาวิชาที่มีประวัติการศึกษามาเป็นเวลายาวนานตั้งแต่ยุคกรีกจนถึงยุคปัจจุบัน แนวทางในการศึกษาและอธิบายความหมายจึงมีหลายแนวคิดและทฤษฎีนะคะ การศึกษาภาษาโดยไม่สนใจศึกษาความหมาย เปรียบได้กับการศึกษาดวงตามนุษย์ โดยไม่สนใจศึกษาโครงสร้างหรือหน้าที่ของดวงตา นะคะ อันนี้นะคะ เป็นการยากที่เราจะให้คำนิยามหรือบอกคำจำกัดความของคำว่าความหมายนะคะ ที่เกิดขึ้นในภาษาโดยออเดนและริชาร์ดซึ่งเขียนไว้ในปี 123 ได้ยกตัวอย่างคำว่า mean ในประโยคต่างๆ ซึ่งมีความหมายที่แตกต่างกันได้ถึง 16 ความหมาย ในที่นี้จะขอยกมาเป็นตัวอย่างดังนี้นะคะ หากต้องการดูเพิ่มเติม กรุณาดูได้ที่หน้า 171 นะคะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ John means to write นะคะคำว่า means ในที่นี้นะคะ หมายถึง intends ซึ่งแปลว่า จอห์นตั้งใจที่จะเขียนนะคะ 2 ค่ะ A green light means go หมายถึง indicates นะคะ A green light means go หมายความว่านะคะ ถ้าหากเป็นไฟสีเขียวแปลว่ายังไงคะ ไปได้ เพราะฉะนั้นคำว่า means แปลว่า หมายถึงนะคะ 3 His look was full of meaning นะคะ หมายถึง special import นะคะ His look was full of meaning หมายถึง special import นะคะ import นะคะ หมายถึงความรู้สึกที่ยังไงคะ มีความหมายนะคะเต็มไปด้วยความหมาย เต็มไปด้วยความห่วงใยนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคที่ 3 นี้ His look was full of meaning หมายความว่าสายตาของเขานั้นบ่งบอกถึงอะไรคะ ความรู้สึกมากมายนะคะสายตาของเขานั้นบ่งบอกถึงความรู้สึกมากมาย นอกจากในหน้า 171 แล้วนะคะ ยังสามารถดูตัวอย่างได้เพิ่มอีกในหน้า 172 173 174 175 นะคะ ทีนี้มาดูอันนี้กันค่ะ หัวข้อใหม่หัวข้อต่อไปนะคะ ก็คือความหมายในระดับเสียงนะคะ เสียงมีความหมายหรือไม่ เรื่องนี้นักภาษาศาสตร์มีความเห็นไม่เหมือนกัน ต่างกันออกไปเยอะแยะมากมายนะคะ บางกลุ่มเนี่ยบอกว่าเสียงในภาษาเนี่ยมีความหมาย แต่บางกลุ่มแย้งว่าเสียงเนี่ยไม่มีความหมายนะคะความหมายที่เกิดขึ้นในระดับเสียงเป็นเพียงความบังเอิญเท่านั้นนะคะทีนี้นะคะ นักภาษาศาสตร์ที่อธิบายว่าเสียงเนี่ยมีความหมายนั้น จะอธิบายในเรื่องของการเลียนเสียงธรรมชาตินะคะ ซึ่งหมายถึงเสียงที่ยังไงคะ กลายเป็นคำนะคะเช่นคำว่า ติ๊กต็อก นะคะคำว่าเหมียวนะคะคำว่าห้องนะคะพวกนี้เนี่ยนะคะเลียนเสียงธรรมชาติทั้งสิ้นนะคะเลียนเสียงธรรมชาติทั้งสิ้น ต่อมาหัวข้อต่อไปคือความหมายในภาษาระดับคำนะคะ คำหมายถึงหน่วยในภาษาที่เล็กที่สุดที่มีความหมายอันนี้เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ และสามารถปรากฏได้ตามลำพังอย่างอิสระนะคะเช่นเดียวกับเสียงที่สามารถแยกย่อยออกได้เป็นหน่วยเสียงคำก็สามารถแยกย่อยได้เป็นหน่วยคำเช่นกันนะคะ ความหมายตรงนะคะ ความหมายในภาษาระดับคำเนี่ยมีทั้งหมด3ประเภทด้วยกันคือความหมายตรงอันดับหนึ่งนะคะ ความหมายตรงหมายถึงความหมายประจำของคำ เป็นความหมายที่ชี้บ่งสิ่งที่อ้างถึงซึ่งสิ่งที่อ้างถึงนั้นเป็นความหมายที่เจ้าของภาษาโดยทั่วไปรู้และเข้าใจและเป็นความหมายหลักของคำก่อนที่จะขยายความหมายออกไปนะคะ 2. ความหมายโดยนัย ความหมายโดยนัยหมายถึงความหมายที่เพิ่มเติมขึ้นมานอกเหนือไปจากความหมายตรงเป็นความหมายอื่นๆที่ใช้ในการสื่อสารมีลักษณะของความหมายที่แฝงอยู่ในคำร่วมอยู่กับความหมายตรงซึ่งเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่าความหมายแฝงนะคะ ทีนี้เนี่ยความหมายแฝงนะคะสามารถแบ่งแยกได้อีกนะคะอาจจะเป็นนะคะ 1. ความหมายแฝงเชิงอารมณ์ emotive meaning นะคะคำที่มีความหมายแฝงลักษณะนี้เป็นคำที่มีความหมายบอกอารมณ์ความรู้สึกทัศนคติของผู้ใช้ภาษาเช่นนะคะคุณสมชายยังเด็กเกินไปสำหรับตำแหน่งกรรมการผู้จัดการคำว่าเด็กมีความหมายตรงหมายถึงคนที่มีอายุน้อยแต่ในที่นี้เด็กมีความหมายแฝงนะคะตามความคิดเห็นของผู้พูดกล่าวคือนะคะหมายถึงผู้ที่อายุน้อยขาดประสบการณ์ในการทำงานไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอต่อตำแหน่งบริหารอย่างนี้เป็นต้นสำหรับตัวอย่างอื่นๆนะคะสามารถดูได้ในหน้า 178 ถึง 79 นะคะ หน้า 178 ถึง 179 ขออภัยค่ะ ส่วน 2 ความหมายแฝงเชิงสังคมหรือ social meaning เป็นความหมายแฝงของคำที่เกิดจากลักษณะของการใช้ภาษาในสังคมที่แตกต่างกันไปตามสถานการณ์ ทางสังคมนะคะ ลำดับชั้นทางสังคม การเป็นภาษาต่างถิ่นหรือปัจจัยทางสังคมอื่นๆ เช่น เพศ อายุ อาชีพของผู้ฟังและผู้พูด การใช้คำสรรพนามที่แตกต่างกันในภาษาไทย แสดงความหมายในเชิงสังคม กล่าวคือ แสดงความสัมพันธ์ทางสังคมระหว่างผู้ฟังและผู้พูด เช่นนะคะ ครูนะคะกับศิษย์นะคะ จะใช้สรรพนามแทนตัวเองว่าครูอาจารย์ ส่วนลูกศิษย์หากเป็นผู้หญิงนะคะ ก็จะใช้ยังไงคะสรรพนามเรียกยังไงคะลูกศิษย์ว่าคุณหนูลูกศิษย์แทนตัวเองว่าหนูใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ต่อไปความหมายเปรียบ หรือความหมายเปรียบเทียบนะคะความหมายเปรียบหรือความหมายเปรียบเทียบเป็นความหมายที่เกิดจากการนำคำที่มีความหมายตรงที่ หมายถึงหรืออ้างถึงสิ่งหนึ่งไปเปรียบเทียบกับอีกสิ่งหนึ่งนะคะทำให้มีความหมายใหม่เกิดขึ้นจากการเปรียบเทียบนั้นและแตกต่างไปจากความหมายตรง ความหมายเปรียบเทียบจะแตกต่างกับความหมายโดยนัยหรือความหมายแฝงโดยที่ความหมายโดยนัยเป็นความหมายที่แฝงอยู่หรือบอกนัยของภาษาแต่ความหมายเปรียบเทียบเกิดจากการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งให้เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะในประโยคเขาเป็นกาฝากสังคมคำว่ากาฝากนะคะมีความหมายตรงหรือความหมายประจำคำหมายถึงชื่อพืชเบียดเบียน หลายชนิดในหลายวงที่อาศัยเกาะดูดน้ำและแร่ธาตุหรือสารอาหารที่สังเคราะห์แล้วจากพันไม้อื่นนะคะส่วนใหญ่มักใช้เรียกไม้พุ่มที่อาศัยเกาะเบียดเบียนไม้ต้นชนิดต่างๆนะคะแต่ในประโยคนี้คำว่ากาฝากนะคะไม่ได้หมายถึงพืชแต่หมายถึงคนที่ไม่ได้ทำงานเป็นหลักแหล่งคนไม่ดีหรือคนที่สังคมไม่ยอมรับซึ่งมีความหมายในเชิงลบนะคะมีความหมายในเชิงลบ สำหรับตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะสำหรับตัวอย่างเพิ่มเติมสามารถดูได้ในหน้า 180 181 และ 182 ค่ะส่วนวิธีการวิเคราะห์ความหมาย นะคะทฤษฎีการจัดกลุ่มทางความหมายนะคะ การวิเคราะห์อัตลักษณ์นะคะ ครูขอข้ามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอข้ามตั้งแต่นะคะหน้า 182 183 184 185 186 187 และ 188 เนื่องจากว่าเคยกล่าวไว้แล้วนะคะว่าหนังสือที่ใช้สอน ในวิชานี้นั้นนะคะใช้หนังสือของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งได้รับการเขียนขึ้น เพื่อ ให้ผู้เรียนทั้งระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีบางเนื้อหาที่มันไม่ใช่ภาษาศาสตร์เบื้องต้นเพราะฉะนั้นครูขอข้ามและขอกล่าวถึงเฉพาะเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับภาษาศาสตร์เบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ขอเริ่มต้นใหม่ที่นะคะหน้า 188 หัวข้อใหม่คือความสัมพันธ์ทางความหมายของคำค่ะ เราสามารถจำแนกคำที่มีความหมายสัมพันธ์กันออกเป็น 6 ประเภทได้แก่ 1. การพ้องความหมายหรือซิโนนีม 2. การมีความหมายตรงกันข้ามหรือแอน โทนิมี การพ้องรูปหรือโฮโมนิมี การมีหลายความหมายโพลีซีมี การจัดกลุ่มไฮโพนิมี และ 6. การเป็นส่วนประกอบหรือมีโรนิมีนะคะ ขอดูอันแรกก่อนเลยนะคะ คือการพ้องความหมายนะคะ หรือซิโนนีม อันนี้นี่ง่ายมากเลยนะคะ ถ้าเผื่อว่าไงคะ ความหมายมันใช้แทนกันได้ ก็ยังไงคะ ใช้แทนกันเลยนะคะ ส่วนนะคะ การมีความหมายตรงกันข้ามกัน อันนี้นะคะก็ง่ายอีกนะคะ แอนโทนิมีหรือแอนโทนีมนั่นเองนะคะลูกนะคะ หมายถึงปรากฏการณ์ที่คำในภาษามีความหมายตรงกันข้ามกับความหมายของอีกคำหนึ่ง ง่ายๆนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไป นะคะ เป็นการพ้องรูปอันนี้ต้องอธิบายเพิ่มนิดนึงแล้วนะคะ นั่นก็คือการพ้องเสียงนะคะ การพ้องเสียง พ้องเสียงยังไงนะคะ หมายถึงรูปภาษาที่มีเสียงพ้องกันแต่เขียนต่างกัน เช่นคำว่าการนะคะ ดูตัวอย่างได้ในหน้า 190 นะคะ ต่อไปนะคะ หน้า 191 นะคะ การพ้องตัวเขียนนะคะ หมายถึงรูปภาษาที่มีรูปเขียนพ้องกัน แต่ออกเสียงต่างกัน มีความหมายต่างกัน เช่นนะคะ ตากลมสามารถอ่านได้สองแบบ นั่นก็คือ ตากลม หมายถึงในตาที่ใช้ในการมองเห็นมีลักษณะกลม ส่วนอีกอันหนึ่งสามารถอ่านได้ว่า ตากลมนะคะ ตากลม อันนี้เนี่ยนะคะ หมายถึงอยู่ในบริเวณที่มีลมพัดเป็นต้นนะคะ 3. การพ้องรูปแบบสมบูรณ์ หมายถึงรูปภาษาที่มีรูปเขียนพ้องกัน และมีเสียงเหมือนกัน มีความหมายที่หลากหลาย แต่ความหมายนั้นไม่สัมพันธ์กัน เช่นคำว่าตาหมายถึงอวัยวะที่ใช้ในการมองเห็น กับตาหมายถึงพ่อของแม่นะคะ เป็นต้น นะคะ หัวข้อใหม่ค่ะ การมีหลายความหมาย ขอโทษค่ะ การมีหลายความหมายนะคะ ปรากฏการณ์นี้นะคะ หมายถึงการที่รูปภาษาหนึ่งรูปมีความหมายที่หลากหลายมากกว่าหนึ่งความหมายขึ้นไปนะคะ การจัดกลุ่มนะคะ ความสัมพันธ์ทางความหมายของคำในลักษณะของการจัดกลุ่ม เป็นความสัมพันธ์ของคำที่จัดอยู่ในหมวดของความหมายค่ะ เช่น คำที่จัดอยู่ในหมวดภาชนะได้แก่หม้อ จาน ชาม เป็นต้นนะคะ เป็นต้น ส่วนการเป็นส่วนประกอบนะคะ ความสัมพันธ์ทางความหมายของคำแบบการเป็นส่วนประกอบ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างกลุ่มคำที่มีความหมายอ้างถึงสิ่งหนึ่ง และส่วนประกอบต่างๆที่ประกอบกันเข้าเป็นสิ่งนั้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ วินสตันนะคะ และคณะเขียนไว้ในปี 1987 ว่านะคะ ประเภทของความสัมพันธ์ทางความหมายของคำแบบการเป็นส่วนประกอบเนี่ยมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ประเภทย่อย ได้แก่แบบองค์ประกอบวัตถุนะคะ เช่นกิ่งไม้ ต้นไม้ 2. แบบสมาชิกกลุ่ม เช่น ต้นไม้ ป่า 3. แบบส่วนมวล เช่น ชิ้น เค้ก นะคะ 4. แบบสารประกอบหรือวัตถุนะคะ เช่น อลูมิเนียม เครื่องบินนะคะ 5. แบบคุณลักษณะกิจกรรมนะคะ เช่น จ่ายเงิน การซื้อของ 6. แบบสถานที่พื้นที่ เช่น ประเทศไทย กรุงเทพ เป็นต้นนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ระบบความหมายก็จบลงแล้ว หวังว่าทุกคนนะคะคงจะเข้าใจนะคะ ถ้าเผื่อมีคำถามใดก็โทรเข้ามานะคะ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ พอแค่นี้สวัสดีค่ะ